ทุกคน ดิฉันตรวจขึ้น2ขีด ก็คือวันนี้มีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอไม่หยุดนะคะ ก็เลยลองตรวจ antigen test ดู ก็คือขึ้น2ขีด ไข้ไม่มีนะคะ วัดไข้แล้ว ไม่รู้จะพูดยังไง ก็มีอาการแค่เจ็บคอแล้วก็ไอ แล้วก็มีปวดหัวนิดหน่อย ไอเราก็นึกว่าเป็นหวัดธรรมดาหรือเปล่า เพราะว่าหลานก็เป็นหวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอะกลัวมากเลยคิดว่าจะไม่ตรวจ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นหวัด แต่ว่า ก็ต้องตรวจอะเพื่อความชัวร์ขึ้นมาก่อนเลยขีดแรกเลย ก็เลยแบบว่าไม่รอดแน่ๆ เพราะว่าอันนี้ใช่ไหม มันจะขึ้นขีดบนตัว C อะตัวเดียวถ้าเรา เป็น negative แต่เนี้ยมันขึ้นขีดแรกเลยตรงตัว T อะก็คือแบบว่า ไม่รอดแน่กู <laughs> แล้วไอเราก็เพิ่งไปรับวัคซีนเข็มที่3มาด้วย แล้วก็แบบอ๋อตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะวัคซีนแหละทำให้เราแบบว่าเหนื่อยแล้วก็รู้สึกไม่สบายตัวแต่ว่ามันเจ็บคอไง แล้วมันไอแบบมันคันคอ มันไอแห้งๆ ไม่มีน้ำมูกไม่มีอะไรนะ ไม่มีไข้ แต่คันไอเจ็บคอนี่คือไอแบบก็เลยต้องตรวจ ก็คือ positive ตอนนี้ก็เครียดอะเพราะว่าหนึ่งเราต้องหยุดงานหลายวันอะไรเงี้ย ถ้าเราติดจริงๆ เราก็ต้องหยุด จนหายอะไรเงี้ยแค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องงานนี่แหละ เพราะว่าไม่อยากหยุดงาน แต่ว่านั่นแหละก็ต้องเอาสุขภาพมาก่อนให้เราแบบแข็งแรงอะไรหาย แล้วก็ ไม่ไปแพร่เชื้อโรคสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะพรุ่งนี้ ว่า ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ
ฮัลโหลทุกคน
ก็ได้ไปตรวจ PCR test มานะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนไปตรวจเพราะว่าเขาไม่อนุญาต
ก็คือ ตรวจที่แบบทิ่มลงไปในคอ จมูกแล้วก็น้ำลายนะคะ แล้วก็ส่งไปห้องแลบรอผลอีกประมาณ 2-3 วัน ก็เมื่อกี้ไปกับป้า แล้วก็หยุดงานนะคะ จนกว่าผลจะออก กลัวแมวติดด้วยก็เลยใส่แมสอัปเดตอาการก็ไอเจ็บคอ แสบจมูก ไม่มีน้ำมูกนะ แต่ว่ามึนๆหัวหนักหัวส่วนไข้ไม่มีนะคะ ร่างกายปกติดี ก็มีเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่า <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นคนเหนื่อยปกติอยู่แล้วแบบนอนตื่นสายอย่างเงี้ย แต่พออาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวก็ ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้น <laughs> ก็ตื่นขึ้นมานิดนึง ที่เหนื่อยตอนนี้เพราะว่าขึ้นบันไดจากชั้น3มาเมื่อกี้ก็เลยแบบหอบนิดนึง แล้วก็ไม่มีอาการร้ายแรงอะไรมากนะคะ ที่ก็ รอผลออกแค่นั้นกีตาร์ก็จะตรวจ ATK อ่ะอีกทีวันอาทิตย์เนาะ เพราะว่ากว่าผลจะออกก็จะ เพราะว่าวันจันทร์มีทำงานใช่ไหม ถ้าผลออกไม่ทันก็จะตรวจ ATK อีกทีหนึ่งแล้วก็ติดต่อไปที่หัวหน้าว่ายังไง ต่อนะคะ ก็เสาร์อาทิตย์นี้วันหยุด2วันนี้ก็อยู่บ้านพักผ่อนทำอะไรที่บ้านไป ตอนนี้คือไม่มีใครอยู่บ้านแล้วแพนด้าก็ไม่อยู่อลิสาไม่อยู่ แม่ก็ไม่อยู่ <laughs> ไม่มีใครอยู่เลย หวังว่าอาการจะไม่ร้ายแรงไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่านี่ก็ฉีดวัคซีนมาเข็มที่3เมื่อกี้นี่เองวันอังคาร แล้วก็วันพุธเริ่มมีอาการไอพฤหัสกลับมาจากที่ทำงานไอหนักกว่าเดิมก็เลยตรวจ ATK ก็คือขึ้น2ขีดวันศุกร์ก็คือวันนี้ก็ไปตรวจแมวก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน ซาขนาดนี้น่าจะไม่ติดหรอก มันไม่ติดสัตว์ใช่ไหมโคโรนา <laughs> โอเคเดี๋ยวไปถอดเสื้อแขนยาวอะไรก่อน
ดูข่าวที่ไทยบ้างนะคะ ตอนนี้ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็นอนดูข่าวต่อ หมูกำลังแพงใช่ไหมช่วงนี้เมืองไทย ของแพง อาหารแพง คนก็ติดโควิด หมูก็ติดโรค ไปกันใหญ่ สู้ๆนะ เพื่อนๆที่อยู่ไทย Good morning เช้าอีกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ <laughs> ไม่รู้ว่าบล็อกก่อนๆได้พูดถึงวันไหมก็คือเสาร์อาทิตย์นี้กีตาร์ไม่ได้ไปทำงานเนาะก็หยุดอยู่บ้านสำหรับอาการโควิดนั้นก็อาการก็เหมือนเดิมนะ มีแค่เสียงแหบๆเพราะว่าเจ็บคอไอตลอดเวลา อุ้ยพ่อโทรมาแป๊บนึง ทุกคน คือเมื่อกี้แพนด้าส่งมา น้องสาวส่ง ข้อความมาบอกว่าได้ผลตรวจแล้วเป็น positive ก็คือนางติดโควิดเด้อสำหรับผลตรวจของเราก็คือยังไม่มานะคะ แต่ว่าถ้าแพนด้าติดขนาดนี้แล้วเราไม่น่าจะรอด ส่วนไข้ก็วัดทุกวันไม่มีไข้ร่างกายก็ปกติไม่ได้เหนื่อยไม่ได้โทรมไม่ได้อะไรมาก ก็จะมีเหนื่อยแบบกว่าปกตินิดหน่อยแต่มันก็เหมือนเราป่วยอะเป็นหวัดเป็นไข้อย่างเงี้ยมันก็จะร่างกายมันก็จะไม่ได้แบบว่าสดชื่นอะไรเบอร์นั้น แต่ว่าก็คือมันไม่ได้แบบเป็นอาการร้ายแรงอะไรเงี้ย กินข้าวได้ปกติดีได้กลิ่นได้รสชาติดีปกตินะคะ ไม่ได้แบบว่า ก็กีตาร์คิดว่าผลตรวจน่าจะออกคืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับห้องแลบเนาะ ถ้ามีคนตรวจเยอะมันก็ตามคิวเนาะ มันก็ต้องแบบว่า ใช้เวลานานนิดนึง เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ กินข้าวก่อน พายุหิมะมาจ้า โอ้โห สุดยอด ลมแรงมาก Good morning นะคะ เช้าวันจันทร์ วันนี้ แม่ซื้อของมาให้ เดี๋ยวเราจะมา เก็บของกันก่อนที่จะกินข้าวเช้า ข้าวเช้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว <laughs> ก็คือเพิ่งตื่นเที่ยงอะแหละ แต่ว่ากว่าจะลุกได้อะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงสำหรับอาการวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ยังไม่ได้แย่ลง แต่ว่ารู้สึกว่าแสบจมูกทุกวันเลยอะคือจมูกแบบแสบแสบจมูกแล้วมันก็แบบทำให้ปวดตา เสียงก็จะแบบ น่าจะมีเสียงนี่แหละที่แบบแย่ เพราะว่ามันไอตลอดเลยอะ ที่แบบฮัลโหลอยู่คนเดียว คืออันเก่าในตู้เย็นยังไม่หมดนะแต่ว่ามันเหลือครึ่งนึงไงไม่คิดว่าแม่จะซื้อมาเยอะขนาดนี้ อันนี้เท่าไหร่24หรอ คือนั่นแหละ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน B Coffee นะคะเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าช่วยให้ผอมหรือเปล่าแต่ว่าขับถ่ายดีมาก พอดีเจอไอ้นี่ในตู้เย็นอะ เดี๋ยวรอให้มันละลายนิดนึงแล้วก็หมูสับที่แบ่งไว้ ละลายน้ำต่อ เมื่อวานเนี่ยกีตาร์ลองตรวจ ATK ไปใช่ไหมกีตาร์คิดว่ากีตาร์ก็น่าจะไม่รอดเพราะว่าตรวจ ATK 2 ครั้ง ก็ยังเป็น2ขีดอยู่เหมือนเดิมแค่รอผลตรวจจากห้องแลบเพื่อยืนยันให้ 100% ซึ่ง ที่จริงวันนี้ต้องโทรไปบอกที่ทำงานแต่ว่ายังผลยังไม่มาก็คือต้องชะลอไปก่อน ก็ต้องอยู่บ้านแม่ก็ซื้อของมาให้แต่ว่าวันนี้คิดว่าวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็คงจะเล่นมือถือดูนู่นดูนี่หาอะไรดู เหมือนทุกๆครั้ง แต่วันปกติที่ไม่ป่วยวันหยุดก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วอะ เดี๋ยวถ้าขยันหน่อยก็คงจะจัดบ้านทำความสะอาดบ้าน มันรำคาญนะที่แบบต้องไอแล้วก็ต้องแสบจมูกต้อง ปวดตา ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ชอบเป็นตอน กลางคืนอะตอนจะนอนอะมันชอบแบบ นอนไม่ค่อยจะหลับมันต้องใช้เวลานานกว่าจะหลับประมาณชั่วโมงนึงได้อะกว่าจะหลับ เราต้องปรุงรสนิดนึงปรุง รสดี ซีอิ๊ว น้ำมันงานิดนึง ตาลนิดนึง
พอดีลืมกด record ตอนห่อเกี๊ยวนะคะแล้วก็ตอนต้ม
ชิมก่อนว่า ได้ไหม
ภาพก็เลยตัดมาตอนเสร็จเลย
พอกินได้ เกี๊ยวนะคะอาหารโปรดเลยของโปรดเราเลย หอมน้ำมันงามาก น้ำซุปร้อนๆ นั่งเฝ้าส้วมอะตอนนี้จะอ้วกรู้สึกเหมือนคลื่นไส้จะอาเจียนแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนอะเหมือนมันกำลังมาก็เลย นั่งตรงนี้อะ โอ้ทุกคนไม่ไหวว่ะปวดหัวอะแล้วก็ อะไรไม่รู้คือคึกอยู่ดีๆก็ล้างห้องน้ำเว้ยแบบ <laughs> มันรู้สึกเบื่อ แล้วตอนนี้ก็คือแบบ สองทุ่มห้าสิบ แล้วจะ3 ทุ่มคึกอะไรไม่รู้ลุกขึ้นมาล้างห้องน้ำ
เดี๋ยวเราจะติดไอ้นี้เข้าไปด้วยนะคะ ปั๊มลงไปตรงนี้ โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็ดึง ก็จะเป็นแบบนี้ มันใช่ที่นอนไหมเนี่ยฮะ มันใช่ที่นอน ฮัลโหลค่ะทุกคนก็ห่างหายไปวันสองวันเนาะวันนี้เป็นวันที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันนี้เป็นวันที่7แล้วนะคะที่กักตัวก็พรุ่งนี้ก็หยุดงานอีก1วันเสาร์อาทิตย์อีกก็เป็น8 9 10 10วันพอดีนะคะก็วันจันทร์ก็จะไปทำงานแล้วก็จะลองตรวจATK อีกครั้งหนึ่งกีตาร์ซื้อที่ตรวจ ATK แต่ว่ามันหมดสต็อกอะเนาะทีเนี้ยมันก็เลยแบบมาช้านิดนึงคิดว่าน่าจะได้ภายในพรุ่งนี้น่าจะก็กักตัวครบ7วันพอดีก็ออกข้างนอกได้ก็จะป้องกันนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้กีตาร์จะมาทำอาหารอีกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรทำนอกจากทำกับข้าวนะคะก็วันนี้จะทำต้มผักกาดดองใส่หมูสามชั้น ก็เมื่อวานอะเห็นผักกาดดองอยู่ในตู้พอดี อันนี้ แล้วก็มีหมูสามชั้นก็เลยว่าจะลองทำดูแต่ว่าตอนนี้ต้องกาแฟก่อนเลยอันดับแรก
ก็จะมาอัปเดตอาการกักตัว 7 วันนะคะ รู้สึกวันนี้รู้สึกสดชื่นมาก รู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋าเสียงก็เริ่มกลับมาแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนยังมีไออยู่นะคะ แบบว่าตอนนอนอะไม่รู้เพราะว่าเรานอนหงายอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เราระคายเคืองคอหรือเปล่า มันแบบไอตลอดเวลาเลยอะก็จะมีแบบไอนิดๆหน่อยๆ ส่วนจมูกก็หายแสบแล้วนะคะ ก็มีแบบว่าหายใจคล่องขึ้น แล้วก็ เสียงก็กลับมา ไข้นี่ไม่มีเลยตั้งแต่ติดโคโรนาไม่มีไข้เลย แล้วก็ อาการเหนื่อยก็รู้สึกวันนี้รู้สึกแบบตื่นมาแล้วมันบ่งบอกถึงแบบว่าเรากำลังจะหาย พักอีก 2-3 วันก็คือแบบว่า ก็ถือว่า 7 วันก็อาการดีขึ้นแล้ว เดี๋ยววันจันทร์เราก็กลับไปทำงานได้ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ ท้องฟ้าสดใสมาก ทั้งที่เมื่อวานคือแบบพายุลมฝนหิมะแบบมาแบบแรงมากเลยอะแต่ว่าเช้าวันนี้รู้สึกท้องฟ้าแบบปลอดโปร่งสดใส มีลมนิดๆ แล้วนี่ก็ตัวป่วน ตัวป่วนตัว จุ้น มาเร็ว <laughs> So cute. Come here. Come on, come. Come on, come. Come, come on. Yeah เก่งจังเลย เก่งจังเลยแมวใครเนี่ย แมวใครเนี่ย โอเค เราก็เตรียมของเรียบร้อยก็จะมี กระเทียม รากผักชีเราไม่มีเราก็เลย ใส่ใบแทน แล้วก็มีหมูสามชั้น แล้วก็ผักกาดดองเนาะ ที่จริงต้องใส่พริกไทยเหรอ แต่ว่าพริกไทยเราหมด อันดับแรกก็จะ ล้างหมูก่อน ไม่รู้เป็นอะไรชอบแบบล้างไว้ก่อนแหละ เพื่อความสะอาด กระเทียม กับผักชี จะแอบใส่รสดีนิดนึง ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนี้กันหรือเปล่านะกีตาร์ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ใส่อันไหนก่อน แต่ว่า เอาแบบนี้แหละตามฉบับของเราซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วก็หมูสามชั้นของเราใส่หมูลงไป โอ้ย ก็ ต้มไว้จนหมูสุก เราค่อยใส่ผักกาดดอง ลงไป ข้าวเราก็สุกพอดีเลยนะคะ ร้อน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  เดือดแล้วจ้า เราไม่ต้องตุ๋นนานนะ เพราะว่ามันเป็นหมูสามชั้นสไลด์ ผักกาดดองของเรา ผักกาดดองนี้กีตาร์ต้มไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งต้มแล้วก็ล้าง ก็จะได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็รอต้มไปอีกประมาณสัก3นาที 5นาทีให้แบบรสเปรี้ยวมันออกมานิดนึง เสร็จแล้วจ้า นี่คือผักต้มผักกาดดองหมูสามชั้นของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า โรยๆประดับไป นี่ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ ต้มผักกาดดองใส่หมูสามชั้นของเรา ไปกินกันดีกว่า อันดับแรกต้องไล่แมวก่อน ลง กินข้าว ลงไป ครับ ลงมาเดี๋ยว มาลูก มาลูก ไอ้อ้วนเอ้ย แมวทำไมมันชอบแบบนั่งที่สูงๆ ที่ต่ำๆไม่ชอบนั่งอะฮะ โอ้ร้อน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  พอจะหายป่วยแล้วก็อยากกินโค้กเย็นๆ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ ยิ่งเป็นหวัดเป็น ไข้ไม่สบายอยู่ไม่ควรดื่ม <laughs> สดน้ำซุป กาดก็คือพอดีมาก เปรี้ยวนิดๆ เพราะว่าต้มน้ำมันออกไปแล้วรอบนึง 7วันที่ไม่ได้ออกจากบ้าน <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกที่ออกมาเลย มาทิ้งขยะแล้วก็ ไปเอาของนะคะ ข้างนอกก็คือแบบหนาวมาก เย็นมากเลยอะไม่ได้ออกมาข้างนอกนาน <laughs> กีตาร์ไปเอาของแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ ของที่ไปเอาก็คือไอ้เครื่องตรวจ โคโรนานั่นแหละ เราไม่ไปใกล้ใครอะเรามาเอาไปรษณีย์ที่นี่นะคะ แค่นี้แหละ นี่นะคะ กล่องของเรา แล้วเราก็กลับบ้าน <laughs> แวะมาแค่นี้พอ เพื่อความปลอดภัยต่อตนเองและผู้อื่น <laughs>
Top 10 ในสวีเดนนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลย ก็เลย เปิดดูหน่อย มีเป็นภาคไทยด้วย ขี้เกียจอ่านซับอะขี้เกียจใส่แว่นก็เลยแบบว่า ฟังเป็นภาคไทยเอา ดูแบบ เข้าใจไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเหมือน น่าจะเป็นซีรีส์ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย คดี ก็เลยต้องดูแบบว่าให้เข้าใจจะได้สนุก